ในมือของผมนี้ก็คือ ชามคลัตช์ของเวฟ 110i นะครับ รหัส KV ไม่ใช่ รหัส KWB นะครับ เป็นของเวฟ 110i ตัว S3 นะครับ ตัวแรกเป็นตัวสตาร์ทเท้าครับ วันนี้ที่มาให้ดูก็จะให้ดูว่าทำไมคลัตช์ถึงหอนนะครับ ทำไมถึงมีเสียงเวลาเข้าเกียร์แล้วก็ขี่ออกตัวไปทำไมมันถึงหอนนะครับ หอนวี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 นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเสียงยังไงมันถึงจะเหมือนนะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้ก็เสนอวิธีแก้นะครับ ถ้าใครไม่อยากถอดออกนะครับ ถ้าใครไม่อยากถอดชุดคลัตช์ตัวนี้ออก ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับเนี่ยใช้วิธีนี้ได้ ใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ ค่อยๆถูไปถูไปถูไป ทีละน้อยละน้อยนะครับ ถูไปทีละฟันละฟันนะครับ ขัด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 ถูถูไปอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้คือจะไม่เสียเงินเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ถอดอะไรเลยนะครับ ก็จะมีแต่ค่าน้ำมันเครื่องแล้วก็ ปะเก็นนะครับที่เราใช้ แต่วิธีที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือ ผมจะเจียหมุด ตัวนี้ออกนะครับ แล้วผมจะสั่งหมุดมาใส่ใหม่ ผมจะถอดเฟืองออกมานะครับ ก่อนที่เราจะถอดนะครับ เนี่ยให้เราแนะนำให้เราทำ mark ไว้เลยนะครับเนี่ย ทำ mark ไว้อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็ต้องหาอะไรมาตอกนะครับ ตอกให้มันออกไปทางโน้นนะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันจะไม่ยอมออกง่ายๆนะครับ เราต้องหา ไขควงแบนนะครับมางัดนะครับ นี่ครับ ก็จะฟิตๆหน่อยนึงนะครับ พอออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้แล้วก็เอา ออกไปนะครับ เอาลูกยางออกไป ทีนี้ก็ได้ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ถูง่ายนะครับ ทีนี้ ถูถูถูไปนะครับเรื่อยๆ หลังจากที่ผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 ขัด ไม่ได้ผลนะครับ มันช้านะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ลองใช้ตัวนี้นะครับ เป็นใบของเครื่องขัด ของรถถังนะครับ เบอร์ 100นะครับ เบอร์ P 100ก็ผมก็จะพับเข้ากันอย่างนี้นะครับ พับเข้าอย่างนี้ เราวิธีนี้เราจะไปได้ทีละสองด้านเลยนะครับ คือด้านนี้กับด้านนี้นะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ อันนี้ฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะ ทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับ ทีนี้เราค่อยเอากระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับ เนี่ยก็คือกระดาษทรายเบอร์ 1000 ตัวนี้ มาเก็บตามหลังอีกทีนึงนะครับ แบบนี้จะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็ ขอทำ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ ผม ก็หลังจากที่ผม ใช้ ใบ กระดาษทรายเบอร์ 100 ของใบขัดรถถังนะครับ ใบขัดไม้ แต่มันขัดเหล็กได้นะครับ เบอร์ 100 ผมก็ขัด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 ถูถูถูไป จนกระทั่ง ได้ พอใจเป็นที่น่าพอใจแล้ว ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000ตามนะครับ สังเกตดูว่ามือผมลูบนี่จะรู้สึกลื่นๆนะครับ แล้วก็ ดูนะครับดูร่องรอย ก็จะเงาวับนะครับ แล้วก็มาประกบลงกับ ตัวนี้ครับนี่เนี่ย ก็จะได้ตรงพอดีเลยนะครับเนี่ย ตรงร่องก็ลงนะครับ ลงกลบเลยนะครับ ลงล็อก ทีนี้ก็รอแต่หมุด รอหมุดมาย้ำนะครับ หมุดมาย้ำไว้ที่เดิม หลังจากที่ผม ได้หมุดย้ำคลัตช์มาแล้วนะครับ เพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลย ผมก็จะ มาย้ำคลัตช์ให้ดูเลยนะครับ พยายามให้มัน นี่ครับมันตรงกับ เหล็กที่แข็งแรงนะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้เหล็กนำศูนย์เหล็กมาร์กตัวนี้นะครับ ตอกลงไปก่อนอันดับแรกนะครับ เพื่อที่จะให้ เหล็กตัวนี้บี้ลงไปนะครับ หลังจากย้ำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็รอยช้ำรอยย้ำ ก็จะไม่สวยเหมือน ที่เขาทำมาจากโรงงานแต่ว่ารับรอง อยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปประกอบใส่รถกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่ผม ประกอบเสร็จนะครับ ก็จะทดลองหมุนดูก่อนนะครับ ว่ามันคล่องหรือเปล่านะครับ โอเคหรือเปล่านะครับ ดูเน้นเฟืองตัวนี้นะครับ มันจะติดขัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ดูฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ว่าสนิทกันหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือเฟืองที่ผม ทำนะครับ เดี๋ยวก็ ผมจะประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปลอง ขี่กันนะครับ นี่คือหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับที่ ใส่ตัวนี้นะครับที่ เพื่อนช่างหลายคนก็อาจจะเจอปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็เอาจระบีอัดเข้าไปในรูนี้นะครับแต่ต้องเป็นจระบีลูกปืนอย่างดีนะครับ ไม่ใช่จระบี สายไหมหรือว่าอะไรนะครับ นี่เราก็ดู mark ให้ดีนะครับ เขาจะมีขีด mark อยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ผมว่ากล้องไม่เห็นนะครับอ่ะนี่ มันจะมีจุดตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ เดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆครับ ขีดตรงนี้นะครับ ขีดตรงเนี่ย นิดๆเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ให้มัน ตรงกับ ไม่โฟกัสเดี๋ยวนะครับ แล้วก็ใส่ให้มันตรงกับ ตัว mark ตัวนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ mark ให้ตรงนะครับ นี่ก็ ตัวนี้ก็คือ เทคนิคพิเศษเลยนะครับ หลายท่านอาจจะเจอปัญหาใส่แล้วมันตกลงมาอย่างนี้นะครับ ใส่แล้วพอเราจะประกอบมันตกมา วิธีนี้ใช้ได้ผลชัวร์แน่นอนครับ ผมใช้มา ตั้งแต่เริ่มเรียนรู้ศึกษาการซ่อมเครื่องยนต์นะครับ ตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่นะครับ ก็ใช้มาจะ20 กว่าปีแล้วครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จก็จะไปขี่ลองดูนะครับ ว่ามันจะเสียงหอนหายหรือยังนะครับ ก็หลังจากที่ผมทดสอบลองขี่ดูสักระยะหนึ่ง ก็ปรากฏว่าดีเยี่ยมเลยครับ เสียงเบาลงมากเลยครับ แทบจะไม่ได้ยินแล้ว แทบจะไม่มีเสียงหอนแล้วนะครับ ฟังดูนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนช่างผู้ที่กำลังจะหาทางประหยัดงบอยู่นะครับ วิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่เป็นวิธีที่ ประหยัดที่สุดนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ